สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีวันนี้ครูจะมาแนะนำ3วิธีในการเขียนพาดหัวอย่างไรให้คนหยุดนิ้วดูค่ะ วิธีที่1ค่ะ การเขียนโดยเล่นกับความกลัวนะคะ โดยธรรมชาติของมนุษย์เวลาที่รู้สึกกลัวก็จะพยายามหาทางออกให้ตัวเองให้เจอถูกต้องไหมคะ ตัวอย่างในการเขียนแบบนี้ก็อย่างเช่น ถ้าไม่อยากสุขภาพแย่อย่าทำสิ่งนี้ หรือ ถ้าคุณดื่มจุดๆๆทุกวันก็จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพของคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่วนข้อที่2ค่ะ การเขียนพาดหัวแบบสร้างความน่าสงสัยค่ะ เคยเจอไหมคะเวลาที่คนพูดอะไรและคุณสนใจ แต่สุดท้ายก็หยุดไปดื้อๆ อย่างเช่นตัวอย่างของการเขียนนะคะ 99% ของคนไม่สามารถเอาลิ้นไปแตะที่ข้อศอกได้ เวลาพูดแบบนี้คนอาจจะกำลังทำอยู่ก็ได้นะคะ ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ หรือ ถ้าคนเป็นคนดื่มกาแฟนะคะ แล้วเราบอกว่า จะเป็นอย่างไรถ้าคุณหยุดดื่มกาแฟติดต่อกันเป็นเวลา 1 อาทิตย์ค่ะ บางคนก็อยากจะไปลองทำดูถูกต้องไหมคะ ส่วนวิธีที่3ค่ะ การเขียนพาดหัวแบบใช้ตัวเลขค่ะ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากค่ะ การใช้ตัวเลขเข้ามาเขียน headline จะทำให้คนสนใจมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น 30 วิธีในการทำสุขภาพจิตให้ดีขึ้น หรือแค่วันละ 5 นาทีชีวิตก็จะดีขึ้นมาก และคุณจะเก่งขึ้นอีก 30% ได้เพียงแค่คุณพัฒนาตัวเองวันละ 1% ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตัวอย่างดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยค่ะ และครั้งหน้าครูจะมาแนะนำเทคนิคหรือวิธีต่างๆที่จะทำให้คุณนะคะ เก่งในด้านของการทำออนไลน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ